แผ่นเสียงเสน่ห์ของมันคือมันสามารถจับต้องได้ มันมีปก มีแผ่น มีการทำความสะอาด มันมี activity มันมีกิจกรรมให้เราสนุกกับมัน มันไม่ใช่แค่เปิดกล่องเอาแผ่นใส่เครื่อง หรือว่ากดปุ่ม enter ให้มัน play เล่น เสน่ห์คือเราได้จับได้สัมผัส ตรงเนี้ยมันมีอยู่จริง มันทำให้เป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของการเล่นแผ่นเสียง หลายๆคนที่สัมผัสกับตรงเนี้ยจะรู้สึกเกี่ยวกับเสน่ห์ของมัน แล้วก็หลงรักเกี่ยวกับแผ่นเสียงค่ะ ก็ชีวาเรคคอร์ดเนี่ยตอนนี้เปิดมาประมาณ 3 ปีครึ่ง ก่อนหน้านี้ก็คือชื่อชีวาเรคคอร์ดอาจจะค่อนข้างเป็นชื่อที่ใหม่ แต่หน้าคนขายอาจจะเป็นหน้าเก่านิดนึง <laughs> เพราะว่าอยู่วงการนี้มาประมาณเกือบ 10 ปี ก่อนหน้านี้ก็คือเราเปิดร้าน We Love Turntable อยู่ที่วิภาวดีรังสิต ก็ด้วยความที่ช่วง 3-4 ปีที่แล้วอะค่ะ มันจะเป็นช่วงที่แผ่นเพลงไทยเริ่มกลับมาคึกคักในวงการ มันมีการทำ reissue ผลิตแผ่นกันขึ้นมาใหม่ ก็เราก็มีโอกาสมีช่องทางตรงนั้น ก็เลยเปิดชีวาเรคคอร์ดเพิ่มอีกสาขาหนึ่ง ก็ตรงนี้จะทำเกี่ยวกับการผลิตแผ่นเสียง ขายแผ่นเสียงทั้งปลีกและส่งทุกช่องทางออนไลน์ของร้าน ก็จะดูเรื่องเกี่ยวกับซอฟต์แวร์แผ่นเสียงเป็นหลักค่ะ ก็จะมีการติดต่อกับศิลปินโดยตรง หรือว่ากับค่ายต่างๆ ในการ ขอลิขสิทธิ์หรือว่าผลิต แผ่นเสียงในแต่ละอัลบั้ม ก็เบื้องต้นก็คือ เกิดจากหนึ่งจากตัวเราที่สนใจในศิลปินนั้นๆ ก็ เป็นความชื่นชอบของศิลปิน เราก็ติดต่อกับศิลปินไป ถ้าศิลปินเขามีความสนใจร่วม ก็เขาอาจจะอนุญาตให้เราผลิตแผ่นเสียงออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถ้าโดยส่วนใหญ่ที่ contact กับศิลปิน ศิลปินส่วนใหญ่มี passion ที่อยากจะทำแผ่นเสียงกันเกือบแทบจะทุกคนที่สนใจใน format นี้ค่ะ มีชิ้นที่ เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นปาฏิหาริย์ที่ได้มา ฟลุกหรืออะไรก็ไม่รู้ และก็เป็นทั้ง อัลบั้มที่ติดต่อแล้วติดต่ออีกก็ยังไม่ได้ก็มี บางอัลบั้มก็ง่าย ไม่คิดว่าจะได้มาอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมีทุกรูปแบบเลยในการติดต่อคือผู้ผลิตทุกคนจะเจอสถานการณ์แบบนี้เหมือนกันหมดกระแสไวนิลกลับมาหลายปี 2-3 ปีนี้กลับมาค่อนข้างเยอะ จะสังเกตจาก ผู้เล่นเดิมที่เล่นอยู่แล้ว แล้วก็ผู้เล่นใหม่ นักเล่นหน้าใหม่ที่จะเป็นกลุ่ม gen ที่ อายุน้อยลงจากเดิมเนี่ยเราจะสังเกตว่า คนเล่นแผ่นเสียงเราจะเจอคนในกลุ่มยุคประมาณอายุประมาณ30ขึ้น40ขึ้นที่เป็นกลุ่มคนทำงาน ที่เล่นแผ่นเสียงแต่ตอนนี้ก็จะเจอกลุ่มเด็กวัยรุ่นเจอตั้งแต่10กว่าก็มี20กว่าก็มีเป็นเจนใหม่ที่เขาเข้ามาสนใจแผ่นเสียงปกเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นปกเดิม ถ้าเราเห็นสังเกตจริงๆมันจะเป็นปกเดิมคำว่าภาษาญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นส่วนที่คาดที่ปกแผ่นเสียงที่สังเกตส่วนนี้เขาเรียกว่าโอบิ ก็คือมันจะเป็นการ์ดของญี่ปุ่นถ้าเห็นการ์ดตัวนี้ก็ จะดูได้เลยว่าแผ่นเสียงแผ่นนี้ถูกผลิตจากประเทศญี่ปุ่น ค่ะ ก็คือตัวนี้โอบิก็จะเป็นตัวหนึ่งที่บ่งบอกว่าการผลิตปั๊มแผ่นเสียงคือถูกปั๊มมาจากประเทศญี่ปุ่นนะอะไรเงี้ยค่ะก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ นักเล่นมีความเชื่อกันว่าการผลิตของญี่ปุ่นคุณภาพของญี่ปุ่นความละเมียดละไมของญี่ปุ่นเนี่ยก็จะได้เรื่องคุณภาพที่ นักเล่นเขาให้ความเชื่อถือให้ความเชื่อมั่นค่ะ การเล่นแผ่นเสียงเสน่ห์ของมันก็คือมันเป็นสิ่งที่จับต้องได้การที่เราฟังสตรีมมิ่งซีดีพอเราเอา แผ่นใส่ไปในเครื่องเนี่ยเราแทบจะไม่ได้ทำอะไรกับมันเลยแต่การเล่นไวนิลแผ่นเสียง คุณต้องเปิดปกคุณต้องหยิบแผ่นคุณต้องเอาแผ่นวางคุณต้องหยิบหัวเข็ม คุณต้องนั่งรอจนมันจบ แล้วคุณต้องหยิบหัวเข็มกลับคือมันมีขั้นตอนต่างๆคุณต้องดูแลแผ่นเสียงให้สะอาด แล้วก็การเก็บการเปิดปกแผ่นเสียงออกมาดู detail ดูเนื้อหาต่างๆที่ เป็น เครดิต ที่อยู่ในปกเนี้ยค่ะมันก็คือเป็นเสน่ห์ของมันมันเป็นสิ่งที่จับต้องได้แค่นั้นเองค่ะหลายๆคนเจอพี่ๆนักเล่นหลายๆคนคือ เสาร์อาทิตย์อยู่บ้าน ฟังแต่แผ่นเสียง บางคนก็คือโทรมาทวงส่งแผ่นหรือยังเสาร์อาทิตย์นี้อยู่บ้านเดี๋ยวไม่มีเพลงฟังอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็น hobby เป็นงานอดิเรกเลยค่ะ เจอหลายๆคนแม้แต่ตัวเราเองอะเวลาเราไปเที่ยวหรือไปต่างประเทศเจอร้านแผ่นเสียงมันจะเป็นเหมือนส่วนหนึ่งอะอย่างน้อยก็คือเสน่ห์ได้เข้าไปคุ้ยแผ่นเลือกแผ่นจะซื้อไม่ซื้อนั่นอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือแบบเหมือนเป็น hobby ของคนเล่นเป็นงานอดิเรกก็คือมันอยู่กับเราได้ทุกที่เลยทั้งที่บ้านแล้วก็ออกไปนอกบ้านค่ะเยอะมากลูกค้าที่ไม่มีเครื่องเล่นแผ่นเสียง ซื้อแผ่นเก็บไว้ก่อนก็คืออย่างน้องๆรุ่นใหม่ที่เจอก็คือเขาจะซื้อตามศิลปินที่ชื่นชอบ พอเขามีศิลปินที่เขาชื่นชอบออก format เป็นไวนิลออกมาอย่างเงี้ยก็ซื้อเก็บกันก่อนเลย ด้วยความที่กลัวว่าของหมดหรือว่ามันเป็นกระแสหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะซื้อแผ่นเสียงเก็บกันมาก่อน ก็แล้วก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาชื่นชอบใน artwork ของแผ่นเสียง ก็จะสะสม artwork ปกแผ่นเสียงต่างๆกันมายังไม่มีเครื่องเล่นทั้งที่ มองว่าเครื่องเล่นแผ่นเสียงเป็นเรื่องที่ยุ่งยากและ ยังไม่สนใจที่จะซื้อขอเก็บแผ่นก่อนนั่นก็คือบางคนมีความสุขที่จะเก็บแผ่นเจอบางคนเก็บแผ่นมาเป็นร้อยแผ่นแล้วนะแต่เครื่องเล่นไม่มีเลยก็มี เครื่องเล่นแผ่นเสียงในยุคเก่ากับยุคนี้แตกต่างกันค่ะในเครื่องเล่นแผ่นเสียงในยุคเก่าเนี่ยการเล่นอาจจะดูยุ่งยากนิดนึงเพราะว่าอุปกรณ์ในการเล่นอาจจะต้องมีลำโพงมีแอมป์มีเครื่องเล่นแผ่นเสียง ส่วนสำคัญส่วนหนึ่งของเครื่องเล่นแผ่นเสียงเนี่ยคือภาค phono ซึ่งเป็นตัวขยายสัญญาณของหัวเข็มซึ่งสมัยก่อนเนี่ยมันจะอยู่ในแอม amplify ยุคหลังๆเนี่ยก็คือไม่ค่อยมีคนใช้ละสมัยใหม่ก็คือเขาก็จะถอดส่วนนี้ออกไปก็พอมีกระแสของเครื่องเล่นแผ่นเสียงกลับมา ผู้ผลิตก็อาจจะมีบางเจ้าที่ใส่ภาค phono เข้าไปหรือบางทีก็ไม่มีก็ต้องซื้อ phono external แยก หรือบางทีก็จะไปอยู่ในลำโพง Active ก็จะเป็นแบบลำโพง High End ขึ้นมาอีกหน่อยนึงเด็กๆก็อาจจะรู้สึกว่ามันยุ่งยากในการเล่นเครื่องเล่นแผ่นเสียงในยุคนี้ค่ะ
อยากให้พี่ช่วยแนะนำสำหรับนักเล่นมือใหม่ สำหรับเครื่องเล่นที่ควรจะเริ่ม
ค่ะก็แนะนำเป็นแบรนด์ VICTROLA แบรนด์นี้จะมีเครื่องเล่นหลายรุ่นเลยค่ะก็จะมีทั้งเครื่องที่เป็น gadget แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งที่อยากจะแนะนำก็คือรุ่น T1 M1 นะคะรุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่เรียกได้ว่า all in one เลยมีครบจบในเครื่องเดียวเลยค่ะตัวเครื่องเนี่ยจะสามารถปรับได้2 speed มีหัวเข็ม Audio Technica AT 3006 ซึ่งเป็นรุ่นที่เรามั่นใจในคุณภาพได้เลยนะคะตัวเครื่อง เป็น all in one สามารถเล่นได้สะดวกสบายสำหรับมือใหม่ซึ่งเจ้า VICTROLA T1 ค่ะเป็นเครื่องเล่นที่มีบลูทูธในตัวสามารถเชื่อมต่อกับลำโพงโดยไม่ต้องต่อสายได้เลยขอบอกเลยนะคะว่า VICTROLA T1 M1 เป็นเครื่องเล่นสำหรับผู้เล่นแผ่นเสียงมือใหม่ที่มีครบทุกฟังก์ชันสำหรับเครื่องเล่นแผ่นเสียงที่ดีควรมี
VICTROLA นะคะเป็นแบรนด์เครื่องเล่นแผ่นเสียงจากอเมริกาที่มีอายุยาวนานมากกว่า 119 ปี ซึ่งพัฒนาเครื่องเล่นแผ่นเสียงโดยมีคอนเซปต์ความคลาสสิกของวันวานรวมกับเทคโนโลยีของวันนี้
ค่ะสำหรับนักเล่นมือใหม่นะคะสามารถเข้ามาดูเครื่องเล่นแผ่นเสียงหรือว่าเยี่ยมชมแผ่นเสียงกับทางร้านได้นะคะชีวาเรคคอร์ดอยู่ที่ถนนพัฒนาการโครงการ Noble Q ค่ะสำหรับใครสะดวกทางช่องทางออนไลน์นะคะร้านค้าก็มีช่องทางติดต่อ Facebook IG Line Official ของร้านหรือว่า Shopee Lazada ชีวาเรคคอร์ดสามารถ search ชีวาเรคคอร์ดก็จะเจอได้เลยค่ะ ร้านเราเปิดทุกวันนะคะ9โมงถึง6โมงเย็นหรือว่าใครสะดวกช่องทางออนไลน์เฮ้ย